ซึมเศร้า เหงาซึม สวัสดีค่ะ วันนี้แฟร์จะมาคุยหลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้แมนซิตี้นะคะ เรากลับมาออกทะเลอีกแล้ว ที่บอกว่าพวกกูกลับมาแล้วนี่คือ อ่ะ ไม่กลับมาละ <laughs> นั่นนี้เป็นอะไรที่แบบ แพ้ทุกทางอะ แพ้ทุกอย่างที่แบบว่า คิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ เพราะว่าทั้ง line up อะไรต่างๆนี่ก็คือ line up เดียวกันกับที่เจอเรอัลมาดริดนะคะ แต่เหนือกว่า line up ของเราก็เป็น line up ของแมนซี <laughs> มาเหนือกว่าอีกก็คือ ก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันสำหรับ line up ของแมนซิตี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ เอาง่ายๆว่าเกมนี้เราก็เป็นรองทุกอย่าง ต่อให้แบบ press ก็ไม่ได้ press หนักอะแต่แมนซิตี้นี่คือแบบ คู่นี้มันแลกกันอยู่แล้วอะแต่ด้วยศักยภาพของ นักเตะหรือ อะไรต่างๆนี่ ต้องบอกว่าแมนซีเขา มาเหนือกว่าเหนือแบบ มอบเลยอะโคตรมอบเลยอะ ก็ง่ายๆเลยก็ ขอคารวะ สภาพท่านใต้เท้า <laughs> แล้วยิงก็ยิง3ลูกอะแล้วก็ไปอยู่อันดับที่8ต่ำกว่าแมนยูก็คือเอาง่ายๆว่า อ่ะเหลืออีก2อาทิตย์อะมีโอกาสให้แก้ตัว ก็มาพูดถึงนัดนี้ที่เราไปแพ้ 3-0 ก็ ง่ายๆว่าช่วงต้นเกมก็เป็นทางฝั่งแมนซิตี้นะคะที่มีโอกาสทำเกมได้ดีกว่ามีโอกาสจบสกอร์เยอะกว่าก็จะมีลูกแรกที่ เกิดความผิดพลาดของโกนาเต้นิดนึงขอติเรื่องของโกนาเต้หน่อยคือ ช่วงนี้น่าจะเหม่อจริงแหละ ใจน่าจะไปอยู่มาดริดแหละ ก็เตรียมเลยตลาดหน้าหนาวรอบเนี้ยคือหาตัวแทนให้ได้เพราะว่าเลวานี่ก็เจ็บยาวแล้ว ก็คงต้องทุ่มซื้อเกฮีให้ได้ หนักโกนาเต้หนัก แล้วก็ จังหวะพูดถึงจังหวะที่เป็นจุดโทษเนาะมันก็ก้ำกึ่งแต่ถ้าพูดถึงมันก็ไม่น่าจะแบบ จริงๆอ่ะกรรมการในสนามมันก็ปล่อยผ่านแล้วแหละแต่ว่าห้อง VAR คุณดีคนเดิมไมเคิลโอลิเวอร์ไม่ปล่อยผ่าน ต้องให้กรรมการที่สนามมาดูอีกที recheck อีกทีสุดท้ายก็ เป็นการให้จุดโทษนะคะ จากการที่ จังหวะที่จอร์จี้ไปเบียดหัวเข่าไปเบียดโดกูนิดนึงอ่ะแล้วก็ล้มในเขตโทษนะคะ ก็อย่างว่าแหละ ก็เป็นการแก้ตัวได้ ก็ถือว่าเซฟยังแบบช่วยชีวิตอยู่ในช่วงต้นเกมนะคะ ที่แมนซิตี้ได้จุดโทษเนาะ ก็เป็นการเซฟอ่านทางถูกของจอร์จี้นะคะ พุ่งไปตามที่ฮาแลนด์ยิงเลย อันเนี้ยรอดตัวไป แต่เอาไปเอามามันก็ไม่รอด <laughs> ด้วยรูปเกมด้วยอะไรหลายๆอย่าง มันก็ไม่รอดในจังหวะ โอ้ จะบอกว่าฮาแลนด์นี่ไปแซวไง ไปแซวแบบ แซวนางเยอะเหมือนกัน ก็นั่นแหละ ก็เป็นลูก โหม่ง มันแอบฉลับแหละ เป็นการสกัดของ โกลเต้เจ้าเดิมอีกแหละ มันฉลับไปโดนหัวฮาแลนด์อะ บอลย้อยเข้าสวยเลย หมดสิทธิ์เซฟ เป็นคิดว่าจะไม่เข้าด้วยซ้ำอะ มันเข้าแบบ เข้าเหมือนผีจับวางอะ ก็เลยแบบยอมลูกนี้อะ ก็คิดว่านำ 1-0 น่าจะไม่มีอะไร แต่จุดเปลี่ยนเกมอะ คิดว่าแบบดีใจแหละ ก็คือจุดเปลี่ยนเกมก็คือ จังหวะที่ฟานไดค์ โหม่งเข้าไปแล้วโดนลิฟประตูคืนนะคะ ก็คนดีคนเดิม <laughs> คือเอาง่ายๆว่า มันแล้วแต่ ดุลยพินิจของผู้ตัดสินนะคะ ส่วนแฟร์ก็คิดว่าถ้ามันมองได้สองมุม คือจังหวะที่โรโบไปยืนอยู่ มันจังหวะล้ำหน้าแหละ เล่นก็ไม่ได้อะแต่ว่ามันเหมือนแบบเจตนาคุณคืออะไร อันนี้มันมองได้สองมุมไง มันอยู่ที่กรรมการเลย แต่สำหรับแฟร์ก็ มันก็ไม่ได้ขวางทางบอลขนาดนั้น แต่มันอาจจะไปทำให้เสียวิสัยทัศน์ของมือประตูนะคะ มันก็เข้าใจได้ แต่ บางคนเขาก็ไปเปรียบเทียบนัดที่แมนซิตี้ไปเจอวูฟไปเจอนั่นไปเจอนี่เคยมีกรณีอย่างนี้ แต่ทำไมได้เป็นประตู อันนี้มันก็ ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ตัดสินแต่ก็ช่างแม่งเถอะ <laughs> ก็มันรีบก็รีบดิ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่า สกอร์มันอยู่ที่ 1-1 อะ ลูกเกมอาจจะเปลี่ยนในความคิดแฟนนะ มันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นอย่างเงี้ย มันอย่างน้อยมันก็แบบอ่ะมาเริ่มกันใหม่ สุดท้ายแล้วก็เสียลูกแรกไปนะคะ เอาไม่ใช่ดิ เสียลูกสองไป เฮ้ย อะไร เบอร์แล้วก็เสียลูกแรกไง เขาลิฟไง โอเค เรามาพูดถึงลูกสองดีกว่า นี่ไง คือแบบ เอาจริงๆนัดนี้อ่ะ บอลจบยังแบบหลอนโดกูไม่หายเลย เป็นหลอนๆแล้วนอนน้อยมาก 6 โมงเช้าก็ต้องตื่นแล้วก็ออกไปทำงาน ถึงร้านประมาณ 8 โมง คิดดูดิ ตอนนี้คือแบบมาอัดตอนเลิกงานนะคะ อาจจะเบลอๆหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวมาพูดถึงลูกสองดีกว่า ลูกสองก็เป็นทางนิโก้นะคะ ที่ยิงในช่วงท้ายเกมแล้วแหละ ช่วงทดเวลา ก็ตามนั้นแหละ ทุกคนก็เห็นความผิดพลาด ของ คนดีคนเดิม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คือเอาง่ายๆว่า ฝั่งเกมรุกของแมนซีอะโหดจริง โหดแบบโดยเฉพาะโดกัวโหดมาก แบลลี่โกลเต้เอาไม่อยู่ แล้วเขาก็เป็นเกมแบบ ทำเกมเร็วอะครึ่งแรกเราแบบแทบจะสู้ไม่ได้เลยอะสำหรับแฟร์แต่ก็มีจังหวะได้สวนจังหวะได้อะไร แต่การจับบอลมันค่อนข้างที่จะเยอะเกินอะ มันแบบ นิดนึง แล้วก็มาพูดถึงครึ่งหลังแล้วกัน ครึ่งหลังนะคะ ก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์เริ่มเร่งเกมละ เริ่มแบบว่าที่จะ หาประตูคืนให้ได้ไว ก็ยอมรับแหละว่า มันมีจังหวะที่ได้จบสกอร์เยอะ ไม่ใช่ว่าทุกคนวันนี้มันเล่น ไม่ออกขนาดนั้นนะ คือทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วแหละ แต่แค่แบบ พูดถึงโซโบก็ได้จับบอลน้อย เขาก็น่าจะวางแผนแล้วแหละว่าควรจะบล็อกใครอะไรยังไง ส่วนเวียดก็ นั่นแหละทุกคน <laughs> อ้ายแบบกลางเราก็แบบสู้ไม่ได้ <laughs> ก็โดนแมนซีตัดบอลตลอดอ่ะมัน หลายอย่างคือนัดนี้คือมอบจริงอ่ะ feel เหมือน ฤดูกาลก่อนก่อนมั้ง ตอนช่วงคอปที่เจออาร์เซนอลอ่ะ คือเล่นแบบรู้เลยว่าฉันแบบสู้ไม่ได้อ่ะ คือมอบอ่ะ มันเป็น feel แบบนั้นเลยจริงๆ แต่ว่าอย่างว่าแหละ ถ้าเกิดได้สักลูกนึงมันก็น่าจะแบบ อันนี้ขึ้นมาหน่อย แต่สุดท้ายแล้วก็ ไม่มีประตูเกิดขึ้น แต่กลับกลายเป็นทางฝั่งแมนซิตี้ <laughs> แทนที่ จังหวะสวนกลับเร็วของแมนซีนั่นแหละ คนไหนไปไม่ได้ก็สักทีนึงก็คือโดกูนะคะ ยิงสวยมากก็อย่างว่าแหละกองหลังเซนเตอร์แบ็กคือของลิเวอร์แทบกราบกราบแบบกราบจริงๆ คือหลอนอ่ะพี่ชื่อโดกูได้แบบหลอนอ่ะ ใครก็ได้เอานางไปเก็บที โอ้นางเล่นโหดมากอ่ะ แบบไม่มีใครเอานางลงเลยทั้งผิวทั้งแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ตัวหนาอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ บอลอยู่กับโดกูนี่คืออันตรายไป 90% แล้วอ่ะ ก็เป็นลูกที่3ของโดกูนะคะ ตอนนาทีที่ 63 แล้ว ก็แอบหวังว่าจะมีประตูตีไข่แตก แต่ก็ไม่มี <laughs> จังหวะแบบเปลี่ยนกักโปลงมา เปลี่ยนเคอร์เคสลงมา เปลี่ยนน้องเคอร์เคสลงมาช่วงแบบครึ่งหลัง ช่วงต้นๆครึ่งหลังแหละ น้องก็ เติมช้า มันปัญหามันหลายอย่างอะ คือจะบอกว่าไงดีอะ ก็เหลืออีซักที่ไม่เอาลง แต่เข้าใจได้นะ แฟร์คิดว่าอีซักมีชื่อสำรองก็จริง แต่เพิ่งกลับมาซ้อม น่าจะยังไม่มีแผนสำรอง อาร์เนอร์ไม่คิดว่ามันจะออกมาในรูปเกมแบบนี้หรือเปล่า ก็เลยคิดว่าไม่ได้เอาอีซักลง ก็นั่นแหละทุกคน สุดท้ายก็แพ้ไป 3-0 นะคะ แพ้แบบสู้ไม่ได้ แล้วก็ทั้งอะไรหลายๆอย่างก็ไม่เป็นใจ ทั้งกรรมการทั้งอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโทษกรรมการหรอก <laughs> คือเอาจริงๆลูกเกมมันก็สู้ไม่ได้แหละ ก็ยอมรับตรงๆเลย ก็ค่อยไป ปรับ จริงๆมันดีแล้วแหละ 11 ตัวจริงตรงเนี้ย คือมันดีแล้ว แต่มาตรฐานแมนซิตี้มันแบบสูงไปอีก ทุกคนคิดออกปะ คือมันก็ทำได้แบบเต็มที่แล้วแหละ แต่ก็ตามนั้นแหละทุกคน ก็ค่อยปรับแก้ไป แล้วก็ต้องบอกเลยว่า พี่ใหญ่เขากลับมาแล้ว พี่ใหญ่แมนซิตี้เขากลับมาแล้ว คนที่แบบอยู่ที่1ระวังตัวให้ดีนะคะ ส่วนผมอยู่ที่8 <laughs> ก็รอลุ้นแค่ top four แล้วกันปีนี้ ไม่ต้องลุ้นอะไรหรอก แมนซิตี้ให้เขาไปแข่งกับอาร์เซนอลเลย ส่วนเราก็ วอร์มทีมไปถือว่าเสริมนักเตะรอบนี้ก็ ปรับแก้กันไป ปรับตัวกันไป ขอให้มันไม่แย่ไปกว่านี้ แค่นั้นเอง ก็ต่อไปนะคะ จะเป็นการพักเบรกทีมชาติ 2 สัปดาห์ ก็อาจจะเหงาๆหน่อย แต่แฟนก็จะพยายามแบบอัปเดตว่ามีข่าวสารอะไรหรือเปล่า ก็จะมาแบบแชร์ๆกันนะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยมาดูกันอีกทีนึง ช่วงนี้เราก็กลับไปพักใจก่อนเนาะ <laughs> เชื่อป่าวว่า คือแบบวันนี้นั่งตอบแชทเพื่อนที่ส่งมาล้อกันเยอะมากอะเดี๋ยวก็จะมี อะไรนะ ปากเกต อยากไปปากเกตบ้างล่ะ ส่งคลิปรีวมาบ้างล่ะ ถล่มทลายเลยจ้า คือแบบโอ้ คุณพี่พอเหอะ เพื่อแฟนทีมแมนยูเยอะไง แต่พีคสุดคืออะไรรู้ป่ะ เชลซีซ้ำเติม <laughs> เดี๋ยวคุณพี่ เราไม่ได้แค้นกันคุณพี่เชลซี คุณไม่ต้องมีสมการในแบบว่าเรื่องพวกนี้เด้อ <laughs> ก็เป็นอะไรฮาๆไปนะคะ เขาอาจจะหมั่นไส้ก็ได้ หมั่นไส้แฟนเป็นการส่วนตัวนะ <laughs> ไม่ได้หมั่นไส้ทีม โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ทุกคน move on กันนะ เดี๋ยวเราก็กลับมา เมื่อไหร่อีกไม่รู้ แต่ ไปละ บ๊ายบาย